สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมี ชุด ทองคำพันช่างนะครับ เป็นพระสมเด็จ ทองคำพันช่างนะครับ ปี 2536 นะครับ ออกวัดประดู่ฉิมพีเป็นสมเด็จปรกโพธิ์นะครับ ที่ได้มาแนะนำแบ่งปันวันนี้จะเป็นแบบฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะ มีมาแบ่งปันอยู่พี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด3องค์ นะครับเนื้อเกสรนะครับ จะสร้างแค่เนื้อเดียว นะครับ สมเด็จปรกโพธิ์นะครับ ได้ชนวนมวลสารเก่าหลวงปู่โต๊ะนะครับนะ เดี๋ยวมาดู สำหรับองค์พระกันนะครับ นี่เลย ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จนะครับ นี่สมเด็จสวยๆแล้วก็จะมีเม็ดใบโพธิ์ นะครับโรยลงมาด้านข้างซ้ายขวาเนาะนะครับก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับ สร้างแค่เนื้อเดียวเกสรก็คือเนื้อนี้เลย นะครับ สร้างแค่เนื้อเดียวไม่ได้มีใบลานเนาะ นะครับ เม็ดมวลสารก็เป็นเม็ดสีดำสีขาวสีน้ำตาล นะครับ กระจายทั่วทั้งองค์ นะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีทั้งแบบฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุด นะครับ ฝังตะกรุดจะเจอน้อยกว่าไม่ฝังตะกรุดนะครับ องค์นี้ก็จะมีเนื้อปิ้นนะครับ นี่เห็นไหมเนื้อพับเนื้อปิ้นบางๆเนื้อเกินนะครับ นี่ประมาณนี้ หลังก็จะมีหลังยันเดียวก็คือยันนะ นะครับ ยันนะแบบนี้เลย ยันเดียวเลย นะครับ ยันเดียวเลย ด้านล่างก็จะเป็นชื่อวัดเนาะ ด้านบนก็จะเป็นชื่อหลวงปู่โต๊ะนะครับ ฟอนต์จะลึกกว้างแล้วก็คม นะครับ เห็นไหมเม็ดมวลสาร กระจายทั่วทั้งองค์นะครับสำหรับเม็ดมวลสารนะ สีขาวสีน้ำตาลสีเหลือง แล้วก็มี ดอกไม้เกสรเนาะ เกิดจากการบดไม่ละเอียดเห็นไหมจะมีเป็นเส้นเป็นเส้น นะครับ จะมีเป็นเส้นเป็นเส้น นี่เห็นไหม มวลสารเยอะมากนะครับ ถือว่าใช้แทนรุ่นหลักๆได้เลย นะครับ ถือว่าใช้แทนรุ่นหลักๆได้เลย แล้วก็ด้านล่าง จะฝังเป็นบรรจุตะกรุดเงิน นะครับ ตะกรุดเงิน2ดอก เห็นไหม นะครับ ประมาณนี้ ผมได้มา3องค์นะครับ สวยทุกองค์นะพี่นะ ครับ สวยทุกองค์ สวยทุกองค์นะครับเดี๋ยวให้ดูอีก2องค์แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีก2องค์แล้วกัน นี่ครับ นี่ พร้อมกล่องเลยนะครับ พร้อมกล่องเลยทั้ง3องค์ นะครับ พร้อมกล่องทั้ง3องค์ นี่เห็นไหม สวยนะครับ สวยนะพี่นะ พาได้สวยแล้วก็ได้เดิม สวยๆเดิมๆ สร้างเนื้อเดียวคือเนื้อเกสรนะครับ นี่ หลังยันนะ มียันเดียวเลยนะครับ ยันนะ ยันนะมหาเศรษฐี เห็นไหม ฝังตะกรุด ถ้าไม่มีฝังก็ไม่มีตะกรุดตรงนี้นะครับ จะมีทั้งแบบฝังและไม่ฝังเนาะ นะครับรุ่นนี้อาจจะเล่นหากันอยู่หลักร้อยนะครับหลักร้อยไม่ได้แพงมากไม่ถึงพันนะพี่นะ เดี๋ยวน้องเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากัน นะครับเดี๋ยว เปิดให้พี่เดี๋ยวเปิดให้ นะครับนี่ปี2536รายละเอียดก็เขียนหน้ากล่องไว้เลย นะครับรายละเอียดก็เขียนหน้ากล่องไว้เลยนะครับนี่ สวยนะครับสวย นี่เห็นไหม พาได้สวยเลยเดิม นะครับ ด้านล่าง เห็นไหมตะกรุดเงิน นะครับ2ดอก นะสำหรับรุ่นนี้นะครับสมเด็จปกโพรุ่นทองคำพันช่างปี2536นะครับเนื้อเกสรฝังตะกรุดเงิน2ดอกออกวัดประดู่ฉิมพีนะครับน้องแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่องค์ละนะครับ650เท่านั้นพี่ นะครับ650เท่านั้นพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ